องค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลืองเชิญชมการแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างทีม ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านพบกับทีมสอบต ขอเสียงปรบมือดังอีกสักครั้งหนึ่งให้กับน้ำใจนักกีฬาทั้งสองทีม สอบตคือไม่น้อย ขอบคุณทางคณะผู้ตัดสินที่เดินทางมาจากศูนย์กีฬาจังหวัดศรีสะเกษมาร่วมทำการตัดสินชี้ขาดให้ใน ทีมผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นฝ่ายได้เปิดเกมรุกก่อนไปถึงแพทย์แพทย์มีโอกาสเปิดไปติดผู้เล่นของทีม สอบตได้บอลเปิดไปไม่ผ่านหมายเลขสามของทีมผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมายเลขสามได้บอลกระชากลากลงไปด้านทิศตะวันทิศใต้ของสนามเข้ามาหมายเลขสี่ดีขึ้นหลังมาไม่ดีลูกนี้มุมหนักหมายเลขสองของทีมอบตสกัดบอลไม่ได้ดักไว้ได้จังหวะนี้มีโอกาสลากแต่เส้นเข้าไปมองหาตัวเปิดตัดสินใจเปิดเปลี่ยนเกมมาด้านทิศเหนือของสนามให้กับหมายเลขเจ็ดเก็บบอลดีๆลูกนี้โอ้โหลูกนี้ผ่านไปมีการดึงไว้ลงไปไม่ผ่านแนวรับคุณสุดท้ายของทีมผู้ใหญ่บ้านหมายเลขสามได้บอลเตะขาสั้นไปนิดหนึ่งสุดท้ายยังอยู่ที่ผู้ใหญ่บ้านเปิดมาหมายเลขแปดสิบแปดมายังไงปล่อยให้ท่านผู้ใหญ่สุบันได้บอลเปลี่ยนให้หมายเลขสิบเอ็ดเปิดเข้าไปกลางลูกนี้มีโอกาสแล้วหมายเลขแปดจ่ายตรงเท่าโอ้โหสุดท้ายไม่ผ่านแนวรับของ ทีมสอบตหมายเลขสิบเอ็ดเข้าไป เบียดไปอยู่ลูกนี้ลากบอล ผ่านออกไหมลูกนี้ ยังออกลากเข้ามาสอบตสกัดไม่ได้ยิงบอลไปอยู่เป็นของผู้ใหญ่บ้านได้บอลกระชากเปิดเข้าไปลูกนี้ที่นี่จ่ายเข้าไปอักเกยสุดท้ายโอ้ทางไปลูกนี้ไม่จ่ายได้หรอสกัดออกมาผู้ใหญ่บ้านมุมแล้วหมายเลขสิบล็อกคือหลังมองแล้วเปิดเข้าไปลูกนี้ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูโอ้โหผู้รักษาประตูได้บอลเปิดจากรับโต้กลับเร็วทันทีให้กับหมายเลขเจ็ดเก็บบอลลงพื้นได้ดีหมายเลขเจ็ดลากไปแล้วชิมเข้าไปลูกนี้ไม่ผ่านแนวรับของทีมผู้ใหญ่บ้านยังอยู่ที่เปิดเข้าไปติดว่ายังไง สอบตได้บอลหมายเลขสามเข้าไปผู้รักษาประตูออกมาลูกนี้ผู้รักษาประตูได้บอลเปิดบอลไปด้านทิศใต้ของสนามให้กับหมายเลขสิบหมายเลขสิบเก็บบอลไว้ก่อนมองหาตัวเติมสุดท้ายจ่ายเข้ามาแดนกลางเป็นของใคร หมายเลขสามได้บอลจ่ายหมายเลขสิบหมายเลขสิบเปิดบอลเข้ามากลางลูกนี้เก็บบอลแดนกลางเป็นของใครหมายเลขเก้าเก็บบอลไม่ได้เข้าเบียดทันทีลูกนี้กรรมการเป่าบอกว่าโอ้ทีมสอบตไปทำฟาวล์ลูกนี้ เอาปรับสกอร์ให้หน่อยครับปรับสกอร์ให้หน่อยด้านสกอร์สกอร์มันเป็นแปดต่อแปด ยังอยู่ที่เปิดเกมได้ทันทีหมายเลขสิบจิ้มบอลเข้าไปลูกนี้เป็นของทีมผู้ใหญ่บ้านได้บอลเปลี่ยนแกนเข้าไปลูกนี้ได้เปิดไหมสุดท้ายเปิดไม่ได้ไปติดของทีมสอบตได้บอลลากบอลมาแล้วมองแล้วตัดสินใจยกบอลได้กับหมายเลขเจ็ดโอ้สุดท้ายไปเก็บบอลให้แดนกลางจ่ายคืนหลังมากับหมายเลขหกหมายเลขหกเก็บบอลได้ไหมหมายเลขหกได้หกได้บอลจากเข้าไปแดนกลางลูกนี้ คืองานหมดครึ่งหนึ่งแต่ อยู่สิบเอ็ดไปยังไงหมายเลขสิบเอ็ดของทีมผู้ใหญ่เปิดไปผู้รักษาประตูออกมาลูกนี้จังหวะนี้รับไม่ได้ สุดท้ายเปิดโด่งเข้ามาก่อนลูกนี้ ทีม สอบตได้บอลลุกเข้าไปผู้รักษาประตูออกมายังไงว่าไงผู้รักษาประตูออกมารับไม่ได้ผู้รักษาประตูของทีมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านได้บอลเปิดบอลเข้ามาหมายเลขยี่สิบสองของทีมผู้ใหญ่บ้านได้บอลเปิดมากลางวิ่งเบียดอยู่สุดท้าย เอาไปแย่งลูกนี้ว่ายังไงได้บอลแล้วมีโอกาสไหมลูกนี้มีโอกาสไหมสองต่อเปิดไปลูกอาเกยอาเกยอาเกยโอ้โห โอ้โหจังหวะนี้หมายเลขเจ็ดของทีมสอบตได้โอกาสหลุดเข้าไปผู้รักษาประตูออกมาลูกนี้รับบอลไม่ได้กินบอลหนีทางมือผู้รักษาประตูเป็นประตูที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ กรรมการเลิกทำเกมกันใหม่อยู่ที่ทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านได้บอลจ่ายคืนหลังมากับหมายเลขสอง นุกูลทัดแก้วหมายเลขสองได้บอลมองหาตัวเติมแต่ตัดสินใจเปลี่ยนเกมไปด้านที่ใต้ของสนามให้กับ สุดท้ายคืนหลังมา หมายเลขหกยังไม่พลาดเปิดเข้าไปลูกนี้โอเคบอลไม่ดีไม่ผ่านแนวรับของทีมสอบต เก็บบอลไว้ก่อนทีมผู้ใหญ่บ้านท่านทัพไทยผู้ใหญ่ทัพไทยได้บอลคืนเข้ามาติดสอบตหมายเลขเจ็ดได้บอลยกบอลข้างมาผู้รักษาประตู สุดท้ายผู้รักษาประตูจากหมู่สิบเอ็ด ยังอยู่ที่หมายเลขสิบเอ็ดสมพรสมพรเปิดไปติดนันทวุฒินันทวุฒิสกัดมาหมายเลขสอง ราชินสกัดลูกนี้ออกข้างสนามไปตามไม่ทันเป็นลูกทุ่มของทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ลูกทุ่มของทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน มองแล้วตัดใจทุ่มเข้ามาลูกนี้ดีคือหลังจ่ายคืนเข้าไปเก็บบอลได้ดี จ่ายทะลุช่องเข้าไปลูกนี้ยังอยู่ชุลมุนกันอยู่กรรมการเป่านกหวีดบอกว่า ล้ำหน้า ทีมผู้ใหญ่บ้านยิ่งจะมีล้ำหน้าที่คนว่า เอโลเปิดลูกล้ำหน้าขึ้นมาเป้าหมายอยู่ที่หมายเลขเจ็ดกับหมายเลขหนึ่งในรุกของทีมทอบตทะลุช่องเข้าไปจริงๆไปยังมีโอกาสโอ้โหสุดท้ายลูกนี้จังหวะนี้หมายเลขเจ็ดราชินสมใจ โอ้มีโอกาสได้เปิดลูกนี้ในเงสุดท้ายเบาไปสบตดักไว้เข้ามาทางท่านผู้ใหญ่อาคมมองแล้วจ่ายเข้ามาแดนกลางให้กับเอกนาดินหมายเลขแปดมองแล้วตัดสินใจเปลี่ยนแกนให้กับผู้ใหญ่สมองวิ่งลูกนี้ตามไม่ทันออกข้างสนามไป ทีมผู้ใหญ่บ้านไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ถึงนักกีฬาสนามที่สองให้ไปที่สนามได้ระหว่างทีมสีส้มกับสีขาวเป็นฟุตบอลทีมพ่อบ้านในสนามที่สอง ลูกชุลมุนอยู่ลูกนี้ มีกุญแจรถยนต์ยี่ห้อนิสสันนะครับหายใครเก็บได้ ให้มาส่งที่กองบริการด้วยนะครับกุญแจรถยนต์บอลยังอยู่ที่หมายเลขเจ็ดของทีมสอบตได้บอลแล้วลากเข้าไปลูกนี้ทันไหมสุดท้ายออกไป กรรมการมองเห็นบอกว่าโดนตัวผู้เล่นของทีมสอบ สอบตทุ่มเข้ามาโอ้ลูกนี้หมายเลขยี่สิบสองหมายมั่นคงเก็บบอลไม่ได้เข้าลูกนี้ใครเก็บบอลถึงบอล ลูกนี้เอ้าสุดท้ายสอบตจ่ายผู้ใหญ่บ้านกลับขึ้นไปผู้ใหญ่สมบูรณ์ว่ายังไงหมายเลขสิบเอ็ดผู้ใหญ่สมบูรณ์ลากจ่ายเข้าไปลูกนี้ยังอยู่ที่ทีมได้บุกทีมผู้ใหญ่บ้านไม่ผ่านแนวรับของทีมสอบตเปิดเข้ามาแดนกลางแดนกลางเป็นของไทยแดนกลางเป็นของใครเอาตัวมาไว้ก่อนเบียดได้ดีลูกนี้ รองอุดมได้บอลจ่ายเข้ามาลงลงเปิดลูกนี้ไหมแนวรับลงไปได้ตรงนี้ตามทันไหม สุดท้ายหมายเลขสิบสามผู้ใหญ่ทัพไทยจ่ายให้ผู้รักษาประตูผู้รักษาเก็บบอลได้ดีลากหนีออกมาจ่ายเข้ามาลูกนี้ไปอาเอ้ยลูกนี้เข้าชาร์จไม่ทันยังอยู่ที่ทีมชมรมกำนันผู้ใหญ่ได้บอลเปิดเข้ามาแนวรุกว่ายังไงหมายเลขแปดเปลี่ยนแกนไปลูกนี้ไม่รู้กันตามทันไหมหมายเลขสามหมายเลขสามหมายเลขสองบังทางบอลไว้ก่อนสุดท้ายออกไป ยังไม่ออกลูกนี้ สบตได้บอลเปิดโดนเข้ามาดักด้วยเข่าลูกนี้ไปเข้าทางรองอุดมเก็บบอลจะไปเองไม่ผ่านแนวรับท่านผู้ใหญ่ทัพไทยแนวรับจ่ายเปลี่ยนแกนให้กับผู้ใหญ่สมพรผู้ใหญ่สมพรมองแล้วจ่ายทะลุช่องเข้าไป จ่ายไปเติมไปติดไปลูกนี้ว่าไง ยังอยู่ที่ล็อกบอลมาไม่ผ่านสุดท้ายจ่ายไม่เข้าทางโอ้หมายเลขสามของทีมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเก็บบอลไม่ได้ลูกนี้เป็นลูกออกไป ผู้ใหญ่บ้านอยู่ในฝ่ายได้ทุ่มด้านทิศใต้ของสนามอยู่ในแดนของทีมสอบตทุ่มเข้ามาลูกนี้มงคืนหลังไปให้หมายเลขสิบดีเข้าไปลูกนี้ไม่รู้กันโอ้สุดท้ายออกไป เปลี่ยนทุ่มทันทีให้กับทีม ทุ่มลูกมองแล้วทุ่มเข้ามาให้กับหมายเลขสองหมายเลขสองดีจังหวะนี้เข้ามา อาคมเก็บบอลดี รองอุดมเก็บบอลไม่ได้แล้วกลางจ่ายเข้ามาลูกนี้ว่ายังไงหมายเลขสิบ เปิดลุ้นเข้าไปหมายติดกันเองลูกนี้หมายเลขเจ็ดว่ายังไง ไม่ผ่านแนวรับของทีมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่คืนหลังมาให้หมายเลขสองยกเข้าไปลูกนี้สองต่อสองคนตามไปมองแล้วท่านผู้ใหญ่อนันต์บุญประสิทธิ์ได้บอลล็อกบอลลงตัวประกบไปลงหมายเลขสองไปแต่สิได้ลากเข้าไปสุดท้ายไม่ผ่านแนวรับคนสุดท้ายของทีมสอบตยังอยู่ที่จ่ายคืนหลังให้ผู้ใหญ่สมบูรณ์เปลี่ยนแกนไปลูกนี้โอ้ไม่รู้กันหมายเลขสิบหมายเลขสิบเอาบอลลงพื้นได้ดีจ่ายเข้ามาลูกนี้โอ้ หมายเลขสองของสอบตเปิดมารองอุดมว่ายังไงรองอุดมปล่อยให้หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดลากบอลหนีตัวประกบออกไปเอาตัวบังบอลไปก่อนสุดท้ายว่ายังไงบังลูกนี้ว่ายังไงบังลูกนี้สุดท้ายออกไป เป็นลูกทุ่มของทีม สอบตด้านทิศใต้ของสนาม ทุ่มมาด้วยหมายเลขสิบสี่ทุ่มเข้ามาลูกนี้เรียกได้ดี ตัดสินใจคืนหลังให้ผู้รักษาประตู วิชัยผู้รักษาประตูคืนไปให้กับอาคมอาคมจ่ายคืนมา ตัดสินใจผู้รักษาประตูเปิดเข้าไปลูกนี้ เปลี่ยนแกนไปด้านทิศใต้ให้กับหมายเลขสามจ่ายต่อทันทีไปติดผู้เล่นของทีมสอบตเติมเข้าไปใหม่ ยังอยู่ที่หมายเลขสิบของทีมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านได้บอลลากเข้ามากลางลูกนี้ ลูกนี้ว่ายังไงลากเข้าไปเองลูกนี้สุดท้ายไม่ผ่านแนวรับของทีมสอบตเทมเรากองเชียร์ใจหายหมดลูกนี้ว่ายังไงหมายเลขสิบเอ็ดยังได้บอลอยู่ของทีมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านสำเริงให้แกเปิดไปไม่ดีไปติดสอบตว่ายังไงสอบตดีขึ้นมาเข้าทางสอบตได้บอลจ่ายเข้ามาหมายเลขสามหมายเลขสามพรคำสิงห์ให้กับหมายเลขสิบสี่ สิบสี่ได้บอลจ่ายลูกนี้ไม่ผ่านแนวรับของทีมผู้ใหญ่บ้านเปิดไปดีขึ้นหลังเข้าไปลูกนี้ว่ายังไงสำเริงจ่ายเปลี่ยนเกณฑ์มาให้กับอนันต์บุญประสิทธิ์อนันต์บุญประสิทธิ์เข้าไปใหม่มั่นคงล็อกบอลแล้วไม่ผ่านใหม่มั่นคงมาทุกคู่กับมาทุกคู่เลยนี่ตัดสินใจเปิดเข้าไปลูกนี้ไต่เส้นเข้าไปลูกบอลยังไม่ออกหมายเลขเจ็ดของทีมสอบตได้บอลมองหาตัวเติมแล้วตัดสินใจเปิดเข้าไปลูกนี้อัเตยอ้าว โอ้สุดท้ายรองอุดมทำไม่ได้ลูกนี้ดักด้วยเขาไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูปฏิเสธลูกอันตรายไม่ได้สุดท้ายไปอยู่ที่ทีมชมรมกำนันวัดตัดสินใจจ่ายขึ้นหลังไม่เข้าทางลูกนี้ว่ายังไงไปถึงผู้รักษาประตูวิชัย ยังอยู่ที่ สอบตได้บอลหมายเลขเจ็ดดีเข้ามาลูกนี้รองอุดมหมายเลขหนึ่งได้บอลมองแล้วจะยิงหรือจะจ่ายลูกนี้ตัดสินใจตัดสินใจเปิดไปไม่ผ่านหมายเลขสองลูกคุณตะแก้วได้บอลลากมาแล้วมองแล้วลากมาไม่มีใครเข้าบอลลูกนี้ตัดสินใจลงไปลูกนี้ไปยังไงหมายเลขสี่หมายเลขสี่บังทางไว้ก่อนหมายเลขสี่ มาขึ้นล็อกหน้าขึ้นยังอยู่ที่ลูกคุณตะแก้วได้บอลจ่ายไม่ผ่านในรับของทีมสอบตสอบตซ้อมมาดีปีนี้รองอุดมว่ายังไง สุดท้ายสอบตได้เปิดก็ติดกันเอง โอ้ เริ่มตอนนี้น้ำมันของทีมสอบตเริ่มหมดแล้วใกล้จะหมดถังแล้ว อ่ะอ่ะเต้ยเก็บภาพไปไหนเลยเก็บ เก็บภาพไปเรื่อยๆเลยที่แฟนเด็กของตัวเฮาซีสกิตภาพเมื่อกี้นี่นะ ยังอยู่ที่สอบตได้ไหมจ่ายเข้าไปให้หมายเลขแปดลูกนี้อันตรายให้ดูหมายเลขสองของทีมผู้ใหญ่บ้านยังอยู่ที่สอบตได้บอลเปิดก็ไม่ดีหมดน้ำมันนี่นี่บอกสอบต น้ำมันในถังสอบตเริ่มหมดแล้ว คู่นี้อยู่ที่น้ำมันในถังการเล่นนั้นไม่เท่าไหร่อยู่ที่กำลัง ผู้ใหญ่ไทยเปลี่ยนเกมไป ยังอยู่ที่ ผู้ใหญ่ปัน ผู้ใหญ่ปันหมายเลขยี่สิบสองได้บอลเฉียดนิ่งๆจ่ายทะลุช่องเข้าไปลูกนี้เป็นของใครได้บอลล่างลงเข้ามาหมายเลขสิบอาคมสุดท้ายเข้าเปิดไปติดแนวบล็อกของหมายเลขเก้าสามลูกนี้อัพเตอร์ไม่ทันโอ้โห เราตัดภาพมาชมภาพช้าหลังช่วงนี้การจ่ายของหมายเลขสิบอาคมมันคงจ่ายให้กับที่บ้านด้านทิศทิศเหนือของสนาม ผู้เล่นโมเมื่อยกับผู้ว่าวผู้ว่าวว่าวให้หมดทุกคนข้างมันสิรุดพวกแห้ง เป็นลูกเตะมุมของทีมชมรมกันยาเปิดไปเปิดที่ทำนี้ลูกนี้ดักไปติดลูกนี้เป็นใครไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูโอ้โห พี่กายทางกาแขไปสมอยู่ที่จีนแล้ววันนี้เขาสมมาท่านเลยอยู่กลางโอ้โหมันนี่จับบอลนี่ บอลคำสิงได้บอลเปิดไม่ทะลุช่องลูกนี้มีโอกาสเปิดอีกครั้งหนึ่ง จ่ายเข้าไปยังอยู่ที่ผู้ใหญ่สุวรรณไม่ผ่านสอบตจ่ายเข้ามาลูกนี้ทัพไทยหมู่สิบสามผู้ใหญ่ทัพไทยตัดสินใจสกัดได้ดีรับได้ดีลูกนี้ จ่ายเข้าไปลูกนี้ให้ครับสุบรรณแก้วสมุทรหมายเลขสิบหมายเลขเก้าเปิดเข้ามาลูกนี้ รับด้วยเขาหมายเลขแปดเอกนารินเอกนารินไปที่อาคมมั่นคงจ่ายเข้ามากลางให้กับหมายเลขสองไม่ผ่านในรับของสี่สอบตสุดท้ายจ่ายเข้ามาว่ายังไงสุดท้ายเบียดได้ดีลูกนี้บังทางไว้ก่อนหมายเลขหนึ่งอุดมพุทธวงศ์อุดมรองอุดมได้บอลตัดสินใจทีมผู้ใหญ่บ้านจ่ายให้กับปัน ตัดสินใจเปิดเข้ามาลูกนี้ยังอยู่ที่ สอบตได้บอลเปิดเข้ามาแดนกลางเป็นของหมายเลขสองนุกูลท่าแก้วได้บอลเปลี่ยนแกนไปลูกนี้ไม่รู้กันกับผู้ใหญ่อาคมหมายเลขสองของทีมสอบตได้บอลรับบอลได้ดีหมายเลขสองแนวรับเกรียงไกรเทคนิคแต่ที่ได้เปิดโด่งมาให้แนวรุกทันทีไปแนวรุกเบียดได้บอลได้ดีเข้าหมายเลขหนึ่งอุดมใจหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดลากเข้าไปแล้ว ลากเข้าไปออกเลย โอ้ผู้ใหญ่ไทยเราก็เล่นดีอยู่เลย แต่มันไม่เล่าข่าวอะไร ตอนนี้เวลาท้ายๆเกมครึ่ง แรกยังอยู่สกอร์ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์สอบตนำของทีมผู้ใหญ่บ้าน ว่าจะเอาสองศูนย์จะน้อยเหรอตัดสินใจเปิดไปติดหมายเลขสิบสามยังอยู่ที่หมายเลขสิบสามของทีมผู้ใหญ่บ้านได้บอลเปิดหมายเลขแปดหมายเลขแปดจับลูกนี้ว่ายังไงจ่ายทะลุเข้าไปโอ้สุดท้ายไม่ผ่านแนวรับของทีมสอบตเก็บบอลได้ดี มองแล้วล็อกบอลแล้ว ลากบอลแล้วไป ขาอ่อนขาอ่อน ยังอยู่ที่เกรียงไกรเกติมิตรได้บอลเปิดบอลเร็วทันทีให้แนวรุกลูกนี้ไม่มีใคร ไม่มีตัวถึงกรรมการเป่านกหวีดหมดครึ่งแรก ใช่แล้วคือถ้าเบิ้งเบิ้งเบิ้งน้ำนี่ด้วย ใช่แล้วกรรมการสั่งให้ได้เกมยังเปิดอยู่ที่สอบตได้เปิดเกมรุกก่อนเปิดลูกนี้เป็นประตูทันทีโอ้ยังว่าเตะเขาเลี้ยวบก ครึ่งหลังลงสู่สนามแล้วมาดูการแก้เกมของทีมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจะแก้เกมยังไงสอบตจะตั้งรับยังไงเปลี่ยนแกนมาให้กับหมายเลขเก้าหมายเลขเก้ามีโอกาสเปิดเข้าไปลูกนี้แนวรับของว่ายังไงแนวรับของสอบตยังอยู่ที่หมายเลขสองคือหลังมาให้หมายเลขแปดหมายเลขแปดเอธารินจ่ายมากับอาคมอาคมมองแล้วจ่ายทะลุช่องไปอันนั้นอันนั้นไม่โอกาสเปลี่ยนเข้าไปลูกนี้ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูเอกราชสมใจนายกองค์การมหาชนตำบลก้าเหลืองตัดสินใจเปิดนิ่มๆให้กับนายกเปิดมาให้รองรองคนที่หนึ่งดันด้วยความไม่ดีลูกนี้ว่ายังไง แนวรับ ต้นกระซัง ยังอยู่ที่หมายเลขแปดเอกนรินทร์รุ่นใหญ่ได้บอลลากกระชากเข้าไปกลางสนามลูกนี้มีโอกาสเปลี่ยนแกนหน้ากับผู้ใหญ่นั้นลูกนี้ไล่แม่งยกธงบอกว่าลำหน้าหมายเลขเก้า ลูกตั้งเตะลูกที่เปล่าของทีมสอบตหมายเลขสองเปิดมาให้กับหมายเลขสิบสี่เหยียบบอลอย่างสวยงามมองหาแล้วตัดสินใจจ่ายเข้าไปกลางลูกนี้ไม่ผ่านแนวรับของทีมผู้ใหญ่บ้านมองเข้าไปมองขึ้นมา เป็นตะบานเจ้าของ เบียดได้ดีนันทวุฒิว่ายังไงบังไว้ก่อนสุดท้ายนันทวุฒิปล่อยลูกออกไปเป็นลูกทุ่มของสอบตสอบตได้ทุ่มแล้ว มองแล้วทุ่มเข้ามาลูกนี้ให้กับวุฒิชัยวุฒิชัยเปิดเข้าไปลูกนี้ว่ายังไง ทัพไทยผู้ใหญ่ทัพไทยได้บอลจ่ายเข้าไปเปลี่ยนแปลงได้ให้กับผู้ใหญ่สมพรผู้ใหญ่สมพรมองแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้มาให้กับผู้ใหญ่อนันต์สุดท้ายจ่ายดีคิดดีทำดีจ่ายดีเปิดดีลากเข้าไปจ่ายเข้าไปอนันต์เปิดเข้าไปลูกนี้ไม่ผ่านในรับของ ทีมสอบตเปิดมาให้กับวุฒิชัยไกรยาหมู่แปดวุฒิชัยไกรยาได้บอล สมพรว่ายังไงสมพรจะเปิดลูกนี้หลอกอย่าเล่นตัวกันเลยล่ะ จ่ายตามช่องเข้าไปลูกนี้อนันต์บุญประสิทธิ์ตามทันไหมลูกนี้ ยังทันอยู่จับบอลลูกนี้ยังทันอยู่มองแล้วจ่ายเข้ามาหมายเลขสิบไม่ผ่านในรับของทีมสอบตทีมสอบตได้บอลลากเข้ามาลูกนี้มองแล้ว เอาไปขึ้นไปเงี้ยกับเอายุ่งบอลลากมานานหรอ เปิดเข้ามาลูกนี้บนสามประตู เปิดเข้ามาลูกนี้ยังอยู่ที่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่สุบรรณแก้วสมุทรโดนเบียดอยู่ลูกนี้จะไปเองลูกนี้สุดท้ายจิ้มมามาหมายเลขแปดเอกนรินทร์สามลูกนี้ ไม่ลงกบ ลูกตั้งเตะจากเส้นประตูขึ้นมาของทีมสอบต ได้บอลเปิดโดมเปลี่ยนแกนไปด้านทิศใต้ของสนามยังอยู่ที่ทีม ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านได้บอลโดยเอกนรินทร์จ่ายทะลุช่องไม่ผ่านช่อง จ่ายเข้าไปใหม่จิ้มเข้าไปใหม่ปล่อยให้ผู้รักษาประตูของทีมสอบต นายกล็อกบอลเข้ามาในเขตของตัวเองตัดสินใจเปิดเองลูกนี้เปิดได้ดีว่ายังไงเข้าทางสอบตลองรวมได้บอลเก็บบอลไว้จังหวะนี้ไม่ผ่านแนวรุกแนวรับของทีมผู้ ผู้ใหญ่บ้านได้บอลเข้าเร็วทันทีลูกนี้ลูกเปลี่ยนเกมไปด้านใต้ของสนามให้กับผู้ใหญ่ทัพไทยทัพไทยมองแล้วมองหาตัวเติมแล้วตัดสินใจลากบอลเก็บบอลหลบไปได้ ตัดสินใจเปิดมาติดแนวรับของทีมสอบตออกเส้นหลังไป เป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตูขึ้นมาของทีมสอบต เปิดเข้ามาลูกนี้สอบตหมายเลขสิบสี่วุฒิชัยวุฒิชัยได้บอลจ่ายให้ราชินราชินเปิดเข้ามาลูกนี้จิ้มเข้ามาโดนเยอะอยู่ไม่ผ่านแนวรับของทีมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเปิดด้วยเท้าซ้ายลูกนี้คิดดีทำดีใจดีสอบตได้บอลโดยอภิวัตร เลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลก้านเหลืองได้บอลจ่ายให้หมายเลขสามหมายเลขสามขึ้นช่องไปแล้วไม่ไงโอ้สุดท้ายไม่ผ่านแนวรับยังอยู่ที่สอบตเริ่มเกมลุกท้ายๆเกมมาการขึ้นที่มีโอกาสไหมลูกนี้ไม่ผ่านทัพไทย ทัพไทยสกัดออกมาให้กับผู้ใหญ่อานันต์ผู้ใหญ่อานันต์ลากเข้าไปไม่ผ่านนันทุนันทุได้บอลลากเข้าไปเลยลูกนี้เปิดเข้าไปว่ายังไงเก็บบอลไว้ก่อนสุดท้าย แนวรับของทีมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านได้บอลลากเข้ามากลางตัดสินใจจ่ายเข้าไปลูกนี้เปิดให้เบอร์สามตู้ผู้ทำตู้จ่ายเข้ามาแดนกลางขึ้นไปหมายเลขแปดเอกนารินทร์เพื่อนใหญ่ได้บอลจ่ายทะลุช่องเข้าไปลูกนี้ให้กับหมายเลขสิบผู้รักษาประตูว่ายังไงลูกนี้ไม่ผ่านผู้รักษาประตูเปิดมา ติดหมายเลขสิบ ยังอยู่ที่หมายเลขสองได้บอลผู้รักษาประตูเข้าไปอัก นี่หัวจะโก้หัวจะโก้นายกบอก โก้ที่จะทัศน์ใจลูกโก้ ของทีมอบตสอบตได้บอลโดยเกรียงไกรเกติมิตรตั้งบอลแล้วถอยหลังเก็บไปเป้าตัดสินใจเปิดเร็วทันทีลูกนี้เป้าหมายอยู่ที่ปีกด้านซ้ายจ่ายทะลุช่องมาโอ้ จ่ายดีคิดดีทำดีลูกนี้ตามไม่ทันเป็นลูกบอลออกข้างสนามไปทีมผู้ใหญ่ ตัดสินใจมองแล้วทัพไทยทุ่มใกล้ๆให้กับสำเริงสำเริงคืนหลังให้กับทัพไทยทัพไทยยกบอลจังหวะนี้เปิดบอลมาให้แนวรุกทันทีลูกนี้เกรียงไกรมองแล้วนันทุตเข้าไปมองคืนหลังมาไปไงสอบตดักบอลไว้ก่อนจะไปเองลูกนี้จ่ายเข้าไปแดนกลางนี่เจ้าของอบตอ้อยต้อย
ถ่ายทอดให้มันไหนเด้อ แฟนเพจเด้นี่
เดี๋ยวมื้อแลงบ่ได้เบิ่ง
เออ
อยู่ที่อบตได้บอลไหนหมายเลขสี่หมายเลขสี่บังทางบอลไว้จ่ายคืนหลังมาจ่ายไหม
เห็นบอกผมอันนี้ให้ท่านตลอดนะท้องตุกบุญตาลนะ
อ๋อ
บุญใจบุญใจเปิดไปไปไงตัดสินใจสองคนสองคน
นี่แหละ แฟนตัวจริง
เอาพี่วัดดวงอัดไม่พลาดเปิดไปติดหมายเลขแปดหมายเลขสองสกัดบอลจังหวะนี้ไปเข้าทางผู้ใหญ่สุบรรณแก้วสมุทรได้บอลเปิดลูกนี้ก็ไม่ดี ไปเข้าทางหมายเลขยี่สิบสองท่านพรคำท่านใหม่มั่นคงได้บอลลากเข้าไปอีกลูกนี้จับบอลก็ยาวไป ยังอยู่ที่ผู้ใหญ่สำเริงได้บอลเปิดเข้ามาเก็บบอลด้วยเกรียงไกรได้บอลไปเข้าทางชาร์จเดียวทันทีลูกนี้เกรียงไกรได้บอลจ่ายถึงต้น ก็จ่ายให้แค่สีแดงไปที่เก็บไว้อยู่ให้ไปขังเขาหมายเลขแปดเอกนาทีรวดใหญ่ได้บอลแล้ว ทำท่าเปิดมาเปิดมาครับตัดสินใจจ่ายมาทางผู้บรรยายตัดสินใจลุกขึ้นจะเตะก็ได้เคลียร์บอลไว้ตัดสินใจเคลียร์บอลให้กับนักกีฬา อย่างดูที่นันทวุฒินันทวุฒิจำปาคุณได้บอลไม่ผ่านผู้ใหญ่อนันต์คนแดงเปิดเข้าไปลูกนี้มีโอกาสสับไม่ผ่านแนวรับของทีมสอบตเก็บบอลไว้ดีเก็บบอลยังอยู่ที่แนวรุกแนวรุกของทีมผู้ใหญ่บ้านจากไปหมายเลขสองนุกุลตะแก้วได้บอลจากไปเอกนรินทร์เอกนรินทร์ไปใหญ่ตัดสินใจลูกนี้โอ้ ถึงม่อนนายกลูกนี้สูงข้ามคานไป ได้อยู่ประมาณสี่สิบนาทีของการแข่งขันครึ่งหลัง เป็นลูกตั้งเตะของทีมสอบตได้บอลเปิดมาเก็บบอลได้ดีมองแล้วตะพียางออกเป็นแถวเลยพอดีเมดน้ำมันมาเติมน้ำมันเพื่อว่า เติมออก เปิดเข้าไปอภิวัตได้บอลเปิดมาให้นันทวุฒินันทวุฒิจับบอลไปให้ข้างเขา ยังอยู่ที่หมายเลขสี่เก็บบอลไม่ได้ เปิดไป สอบตยังไง ผู้ใหญ่ลูกกูได้บอลมองออกหนีตัวประกอบไปโดนเบียดได้ดีลูกนี้ตามเข้าไปติดๆลูกนี้ว่ายังไงอุดมพุทธวงศ์รองนายกตัดสินใจเปลี่ยนแกนได้ดีคิดดีทำดีผู้ใหญ่พรเปิดมาอุดมอุดมตัดสินใจกลับออกเลย ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูวิชัยสมใจ เปิดเข้ามาใหม่สอบตว่ายังไง เปิดไปติดลูกนี้ เปิดมา
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออหมดนะ
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาผลการแข่งขันปรากฏว่าสอบตเอาชนะทีมผู้ใหญ่บ้านไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จบการแข่งขัน นักกีฬาทั้งสองทีมกลางสนามด้วยครับ เราตัดภาพมาชมสนามที่สองตอนนี้อยู่ในชุดสีส้มๆอยู่ในสนาม กำลังเริ่มวอร์มอัพอยู่สนามที่สอง เป็นการแข่งขันฟุตบอลทีมพ่อบ้าน ขอเสียงปรบมือดังๆให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับพบการแข่งขันจบลงด้วยดีนะครับผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมสอบตเอาชนะทีม